สายอุทัยร้อยตัวนะเป็นควายเล่าเก่าอุทัย
น้ำหนัก
น้ำหนักประมาณตันกว่า บ่ดื้อเลยเชื่อง อัตลักษณ์ควายไทยก็มีตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่อง ถุงเท้าขาว สันปะข้อสันปะข้อคือลำตัวนี่ตรงยาวคือปะ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ ทาง YouTube ทุกท่านนะครับเนาะอยู่กับผมบ่าวโม่ง ล่ะเบ๋อนะครับวันนี้ได้มีโอกาสมานะครับ SP คอกควายไทยนะครับทาง บ้านเขียมพุงนะครับอยู่ทางจังหวัดสกลนครนะครับอำเภอเมืองนะครับ ตอนนี้ เพิ่นได้ขยายกิจการ นะครับเลี้ยงควายนะครับอนุรักษ์ควายนะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้อนุรักษ์พัฒนาสายพันธุ์ควายไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปเบิ่งข้างในนะครับ สิมีควาย คอกสวยงาม ครับ ตอนนี้เจ้าของเพื่อนก็อยู่นะครับ นี่โอ้ควาย ลักษณะ ตัวใหญ่นะครับควายเงินแสนนะครับ มีบางตัว ปึ๊บอันนี้ควายดอน นี่เลยครับ เจ้าของเพิ่งกำลังไอ้นั่นอยู่ครับผม ครับพบกับเจ้าของเลยครับสวัสดีครับผมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับไอ เสียติ้งนะครับเนาะเจ้าของฟาร์ม SP
พีคอกควายไทย
ฟาร์ม คอกควายไทยนะครับเนาะ อันนี้คือ มีจักโตนะครับ
ตอนนี้มีอยู่9ตัว
9 โตนะครับ
ครับมีสายหลายๆสายมีสายอุทัยสายเพชรอุดรแล้วก็สายชลบุรีครับ
ถือว่าเป็นควายพันธุ์เลยมั้ยครับ
ควายพันธุ์ควายไทยแท้เลยครับควายไทยแท้
ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ๆเบิด
อัน
อันนี้เป็นอะไรครับนี่
นี้เป็นสายเพชรอุดรอยู่เลย
โอ้ใหญ่นะครับ
อ๋อครับไอ
ตัวเมีย
ตัวแม่พันธุ์ ลูกไอ แม่เขาเป็นน้องแท้ๆของเพชรอุดร
โอ้
แม่ทองคำอยู่ศรีธาตุของพวก
จักปีแล้วครับนี่
17 18 เดือน 18 เดือนปีกว่าๆปีกว่า
18 เดือนโอ้ อันนี้เดี๋ยวไอราคาเท่าไหร่ครับเขาให้หรือว่าอย่างไร
ตัวนี้เขาให้ล้านหนึ่งเลย
ตัวละล้านเลยบ่ครับโอ้
ยังบ่ขาย ยังบ่ขายตัวนี้
ตัวละ1 ล้านบาทนะครับโอ้ยังบ่ทันได้ขาย
ยังบ่ขาย เอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์เอาไปเฮ็ดประกวดน้ำตัวนี้
เป็นควายสายประกวดนะครับ
เอาไว้ เดินสนาม
อนุรักษ์ด้วยนะ
งานสกลนี่แหละ
ถือว่าโอเคเลยครับสุดยอด ตัวละ1 ล้านบาท เบิ่งแข้งขา
เขามาให้นะยังบ่ขายยังบ่ขาย
โอ้ ยังบ่ขายนะครับ
ศรีสุวรรณ ชื่อศรีสุวรรณตัว
ชื่อน้องศรีสุวรรณนะครับ
สุวรรณ
เป็นเพศเมียนะ โอ้ อันนี้คือยังผสมแล้วบ่ครับ หรือว่ายัง ยังเนาะ ยังถือว่าน้อยแม่นบ่
น้อย
โอ้ ขนาด
มันต้อง 2 ปีครึ่งขึ้นไปยังผสมได้ควาย
โอ้ แต่ก็ถือว่าไซส์ใหญ่แฮง ใหญ่กว่าควายธรรมดาบ้านเฮาอยู่ ต่างกันแฮงนะครับ ไอ้มาเบิ่งแต่ละตัวละตัวแล้วครับ สิพามาเบิ่ง โอ้
ควายอุทัย 100 เหล่าเก่าอุทัย
น้ำหนักนี่บ่ต้องพูดถึง ไปเกือบ บ่แม่นเกือบตันพุ่น
ตันพูดแล้ว ตัน
ตันกว่าเลยเนาะครับ
ตันกว่า
ควายเพิ่น แล้วก็คอกเพิ่นนี่เฮ็ดเป็นระบบมาตรฐานนะครับเนาะ มีมุ้ง กางมุ้งให้พร้อมนะครับ มีฟาง มี
มีแปลงหญ้า
มีแปลงหญ้า มีไอ้สระให้ลงเล่นน้ำพร้อม
เลี้ยงควายแบบประณีต บ่แม่นเลี้ยงควายไร้ทุ่ง
ควายแต่ละตัวสุดยอด สุดยอดครับ นี่ ควายดอนนี่เด้ครับ เป็นยังไง
ควายอุทัยตัวนี้ ควายอุทัย แม่เป็นเหล่าเก่าอุทัย พ่อก็เป็นควายดอนอุทัยนะ
อันนี้ซื้อมาบ่ครับ
ซื้อมาจากอุทัยธานีเลย
อ๋อ
คอกไอ้น้องผู้กำกับอเนก คุณวินัย เตาสุภาพ คอกเตาสุภาพ
ราคาแพงบ่ครับนี่ แพงบ่
อันนี้ 170,000 ซื้อมา 170,000
170,000
170,000
โอ้ อนาคตนี่อาจจะเป็นแม่พันธุ์บ่
แม่พันธุ์
แม่พันธุ์อย่างดีเลยเนาะ
สายเผือก
มีแต่ตัวฮู้ๆ เลย
อันนี้พ่อพันธุ์
อันนี้พ่อพันธุ์
อนาคตพ่อพันธุ์
อนาคตพ่อพันธุ์ เดี๋ยวเด้อ
อันนี้ก็อนาคตพ่อพันธุ์อันนี้
พ่อพันธุ์
ประจำคอกซื้อมา 550,000 ตัวนี้
โอ้ 550,000 เลย จักเดือนครับนี่
ควาย 8 เดือน ควายสายพันธุ์ดีเลยตัวนี้ เป็นหลานบัวขาว พ่อเขาเป็นลูกบัวขาว แม่เป็นสายปานสุรินทร์ ใหญ่ ใหญ่ตัวนี้ อนาคต 160 ขึ้น ความสูง 160 ขึ้น
ผสมได้เลย
รับผสมได้เลย ถ้ามันได้อายุมันต้อง 2 ปีครึ่งขึ้นไป จึงผสมได้
อาหารนี่ ไอ้หัวอาหารก็ให้บ่ครับ
กับอาหารก็ หัวอาหารก็เสริมอยู่ตอนนี้ เสริมเพราะว่าเขาเพิ่งหย่านมนะ กินเฟืองนี่นะ กินฟางยามนี้หญ้าจะอึดเนี่ย หัวอาหารเสริม ครับ มื้อละประมาณกิโล อ่ะ
ถือว่า
โอ้
ใจรักอนุรักษ์ บ่ได้แม่นเลี้ยงไปขาย
ไปเอาไป ไป ไปเข้าคอกเองควายมันสิรู้เรื่องของงัวควายนี่เวลาเขาปล่อยออกไปมันสิ เวลาเขาไล่เขาคอกมันสิเข้าคอกไผคอกมันเลย ไปเร็วเข้าไป เข้าไป ไปเข้าไป เข้าไป เข้าไปเร็ว
มันมักในเกาคือง่อย
มักมักให้มันถ้าเขาจับเขาบ่ายเท่าไหร่มันแหงหู้แหงเชื่อง จับดูดูบ่ายดูดู ตัวนี้สิเป็น
ตัวเด่นเนี่ย
ชลบุรีตัวนี้สิสายชลบุรีตัวนี้
อันนี้อยากแหงยังไงบอก
อันนี้ก็เพิ่งเอามาใหม่เพิ่งเอามาใหม่ ก็จับได้คือกัน ควาย มันสีหู้ชูโตอยู่
เท่าไหรครับได้มา
ตัวนี้350,000ตัวนี้
350,000
ควาย10 เดือนซื้อมา10 เดือนเพิ่งเอามาตัวนี้ เมืองแข้งขาที่ใหญ่ สายชลบุรีอ่ะเนี่ย คอกเฮียเติมตัวนี้เฮียเติมอยู่ไอ อำเภอบ้านบึงอยู่ชลบุรี เจ้าของฉลามชน
ควายดังเลย
พ่อพันธุ์ดังเลยฉลามชนสาย มีแต่ควายดังๆอยู่คอก เฮียเติม
อันนี้ต่อไป
เป็นแม่พันธุ์หลักในคอก
เป็นแม่พันธุ์หลักเลย
เป็นแม่พันธุ์หลักในคอกเอามาปรับกับใส่กับสายอีสานเอาสายเพชรอุดร เพราะมันได้โครงตัวนี้มันจะได้โครงสร้างสูงใหญ่ แล้วเอาเนื้อเราเอาเนื้อมาบวก สายเพชรอุดรจะเป็นสายเนื้อ ลูกตัวนี้แหละลูกตัวนี้ ลูกตัวนี้ลูกไอ้ แม่บุญหนุนตัวนี้แม่บุญ เจนะ เดี๋ยวตัวนี้ออกมา ครับกูเจ
นี่คือเป็นแม่ใหญ่เลย
แม่ใหญ่เลย
ฟาร์มเลย
สายอุทัย100ตัวนะเป็นควายเล่าเก่าอุทัย
น้ำหนัก
น้ำหนักประมาณตันกว่า มา ควายใหญ่ๆ บ่ดื้อเลยเชื่อง
เก่งครับสุดยอด
แม่นี่ส่งลูกดีแม่เนี่ย ลูกสองตัว
ให้ลูกมากี่ตัว
สองตัวละ ตอนซื้อมาติดมาตัวนึง กระดูกแข้งขาใหญ่ อ้างท้องอ้าง ท้องอ้างใหญ่ส่ง ควายส่งลูกดีตัวเนี้ย แม่บล็อกเบอร์หนึ่งแม่ฟอกคอกเลยตัวนี้
เลี้ยงง่ายนะครับ
เลี้ยงง่ายเชื่อง สบายได้สบาย
ถ้าประเมินราคาก็คือ
หลักล้านครับตัวนี้ครับ แต่ยังบ่ขายเขามาให้นะครับบ่ขายหรอก เอาไว้เห็นแม่ผมพ่อลูกเขาเบิ่งลูกเขาตัวนี้ ตอนนี้ก็ท้องอยู่ท้องนครหลวงของอู่เลิศสกล
ตรวจท้องว่าตัวผู้หรือตัวเมีย
บ่ได้ตรวจผสมจริงผสมจริง
ไปออกมาก็คือผู้ตัวแม่เป็นราคา
ตัวผู้ตัวแม่เป็นราคาเบิด ตัวผู้กับอนาคตพ่อพันธุ์
นี่ก็คือลูก
ลูกตัวละลูกตัวเมื่อกี้ล่าสุดนี่แหละ พ่อเพชรมงคล ของคอก คุณวินัย
แสดงว่าถ้ามัน น้ำหนักนี่สูสีแม่ใหญ่กว่าแม่
ใหญ่กว่าแม่ใหญ่กว่าแม่เพราะควายเป็นควายสายพัฒนามันต้องสูงใหญ่กว่าแม่ เพราะเขาหาพ่อพันธุ์ดีๆมาใส่
ตอนแรกเราไม่ได้จับ
เป็นควายงาม ควายมันสิมี เสน่ห์มัน ได้จับได้บายได้รูปได้คำ มันสีเชื่อง
ให้จับอยู่แล้ว
อันนี้ก็ยังถือเป็นอุทัยร้อยอยู่ตัวเนี่ย
ร้อยเลย
พอพ่อเขาก็เป็นอุทัยแม่ก็เป็นอุทัยยังบ่ได้ มาไอใส่ สายอื่นปนนะ กระดูกแข้งขาได้แม่มาเบิด พ่อก็สูงใหญ่พ่อก็160กว่า อันนี้ก็อนาคตแม่พันธุ์หลักในคอก เชื่องครับควายแต่ละตัว
ยอดเลยครับ ถือว่า แถวนี้ก็คือศูนย์อนุรักษ์เลยเนาะอย่างที่
เป็นที่เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้เลยศูนย์เรียนรู้และอนุรักษ์พัฒนาควายไทย ใครอยากเข้ามาเบิ่งก็เข้ามาได้ครับบ้านเคียมพุง อำเภอเมือง ใกล้ๆเตางอยนี่แหละ ตัวนี้ใบยก
ที่สังน้อยดิ ใบยก
ลูกใบยก ท้องนครหลวงคือกัน
ใหญ่คือกัน
ไก่ไอประมาณท้องประมาณ7 เดือนตัวนั้น
ตัวนี้เด้
สูงใหญ่
ราคาห้องแพงบ่ครับ
ตัวนี้ยังบ่ได้เปิดดอกเพราะว่าเฮาไว้เอาแม่บล็อก
เปิดแล้วเนาะ
พอซื้อมาจากคอกพ่อเสมียนไหมชัยนะ พ่อเสมียนเป็นปาดควาย ของเมืองไทยเลย เพิ่นแบ่งมาให้เลี้ยงตัวนี้ก็ดี
อ๋อนี่คือเป็น
เพิ่นปั่นมาให้เลี้ยง เฮ็ดแม่บล็อก ลูกตัวแรกในท้องลูกตัวแรกในท้องซื้อควายสาวมา
ความแตกต่างระหว่างควาย ร้อยกับควาย แถวบ้านเฮานี่เป็นจังไดครับ
ควายมันกับควายไอ้ ควายบ้านเฮามันก็เป็นควายไทยคือกันแต่มันบ่ได้พัฒนาแบบลูกทับแม่แม่ทับลูกมันก็จะเลือดมันสิชิดมันสิน้อยลงไปเต็กอะนะ เขาบ่พัฒนาแต่ไอ้ควายนี่มันเป็นสายพัฒนาแล้วควายเฮามันเลือดบ่ชิด มันสิปรับโครงสร้างไปเรื่อยๆหลายๆพ่อพันธุ์ อัตลักษณ์ควายไทยก็มีตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่อง ถุงเท้าขาว
อ่า
สันปะข้อสันปะข้อคือลำตัวนี่ตรงยาวคือปะข้อ คอปลาเข็งคอปลาเข็งคือคอสั้นๆ
บ่น่าแล้วเนาะ
อืม
ราคาแพง
อืม
คล้ายๆกับงัวเลือดร้อยคือกัน
อ่า
อันนี้ตัวน้อย
อืมตัวผู้ตัวนี้พ่อพันธุ์
ยังอันนั้นอยู่แม่นบ่
เจ้าภูพานนะ ตัวนี้ก็สายปานสุรินทร์ตัวนี้ลูกเพิ่นขายไปแล้ว เพิ่นได้ลูกตัวนึง สายอุทัยคือกันตัวนี้ก็เดียวเป็นควาย
เหมือนควายป่าเหมือนกระทิงเลยเนาะ
ควายส่งลูกมันสีนั้น คน หนาๆเนี่ยนะ
แข้งโอ้
เบิ่งแข้งเบิ่งขา กระดูกใหญ่
ขี้มันนี่เก็บตลอดบ่ครับ
เก็บตลอดขี้มัน เวลาตอนเช้าก็สิปล่อยออกไปเลี้ยง ปล่อยออกคอกไปลงน้ำเสร็จเขาคนงานเขาเก็บขี้เก็บอย่างมัน
มีคนนอนเฝ้าติ
นอนเฝ้าแล้วก็เอาห้างเอาหญ้าใส่ห้าง เอาอาหารใส่ ประมาณแดดออกสักหน่อยก็เอาเข้าคอกมันเปิดมามันก็เข้าคอกไผ่คอกมันเลย
เปิดให้มันลงน้ำนี่ตอนใดนะ
ตอนเช้ากับตอนแรก
ลงน้ำมันสิฮู้เองเลย
มันสิหู้เองเลยเพราะมัน ตอนเช้านี่ก็วังสายๆวัง3 โมงนี่ก็แดดออกเอาเข้าแล้วเพราะควายมันบ่มักแดด
มันเด็ด
ตัวนี้ก็แม่ลูกแม่นั่นแหละแม่บุญนุนตัวนั้นแหละแม่อุทัยติด ท้องมานำตัวนั้น อันนี้ก็ได้โครงสร้างเพราะเป็น เสื้อสายพญาหงส์เป็นหลานพญาหงส์
เขาสวยครับ
ตัวนี้ก็ พ่อเขาเป็นลูกพญาหงส์ตัวนี้ก็ซ้ำเป็นหลานพญาหงส์
อ่า
แม่เขาเป็นอุทัย อุทัยเลือดร้อยอุทัยร้อยอุทัยเราเก่าอุทัย
ครับ
มันสิได้โครงสร้างใหญ่ตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาว
น้ำหนักนี่โอ้ตัวนี้ก็เบิ่ง
เพิ่งผสมไปตัวนี้อันนี้อายุประมาณ 2 ปีกว่าแล้ว
ติด 2 ปีกว่าแล้วติดแล้วนะครับ
ยังบ่ผ่านหรอก
ยังบ่ผ่านบ่
เพิ่งผสมเมื่อวานเนี่ย ผสมไปรอบนึงไม่บ่ติดแล้วเมื่อวานนี้ผสมอีก
อืม อืม ผสมเทียมบ่ครับ
ผสมเทียมเพราะเขา ซื้อน้ำเชื่อไว้เลย
อืม
น้ำเชื่อผสมเบิ้มพันล้านเนี่ย
โอ้เบิ่มพะล้าน ควายดังด้วยนะ อันนี้โอ้มีคอก ข้างหลังระบบข้างหลังเป็นไง มีแปลงหญ้ามีหยัง
ที่มากองวันนี้เอาไว้ใช้เปลี่ยนหญ้าไว้ใช้อันนั้น
อ๋อ อันนี้คือ
บ่
บ่อพักไอ้ควายควายโรงเรียนสิ
ไว้เล่นน้ำ
โอ้
เปิดน้ำมันก็จะส่งงาน อัตลักษณ์ควายไทยครบเบิดหนึ่งตาเต็มเกียมจำ
อืม
สันปล
หูนี่โอ้
สันปลาข้อข้อปลาเข็ง
อืม
หางกระยาวหางเป็นสายเพชรอุดรหางที่ยาว หางลามหางยาวท้องสำเภาของท้องสำเภาท้องอ่างที่เป็นควายส่งลูก
แนะนำไอ้ อย่างก็ไอ้สำหรับคนที่อยากเลี้ยงควายเนี่ยครับเป็นได้ได
โอ้คนอยากเลี้ยงควายมาเข้ามาศึกษาเข้ามาเบิ้งครับเข้ามาเบิ้ง
เออบ่ยากบ่เลี้ยงบ่ยาก
เลี้ยงบุญยากเลี้ยงควายนี่เลี้ยงง่ายกว่างัวอีกแต่ก่อนผมก็เลี้ยงงัวบามันเลือดร้อย
เออ อืม
ตอนนี้ก็หันมาเลี้ยงควายนำงัวก็ยังเลี้ยงอยู่
ขยายอืม
บามันเลือดร้อยก็ยังเลี้ยงแต่เลี้ยงบ่หลาย ควายบ้านเฮากัน โอ้มีตัวใหญ่หลายควายบ้านเฮาก็มา
เดี๋ยวนี้เริ่มแพงแล้วเนาะควายบ้านเฮาเลย
แล้วถ้ามือใหม่ก็แนะนำอย่าไปซื้อตัวแพงๆตัวละเป็น แสนสองแสนคือเขาตัวละเป็นล้านคือเขา
อืมเลี้ยงควายธรรมดาก่อน
เราซื้อควายบ้านเฮานี่แล้วหาพ่อพันธุ์ดีๆมาใส่
มันก็ค่อยๆอันนั้นบ่ปรับพันธุกรรมดิ
มันจะค่อยๆปรับโครงสร้างขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
พัฒนาเราว่าสายพัฒนาพัฒนาไปเรื่อยๆ อันนี้สายเผือก จากอุทัยอยู่
ไปเหมือนกัน อันนี้อนาคตสิใหญ่สูงบ่
ใหญ่สูงกว่าแม่เพิ่นก็ ใหญ่ตัวนี้ฮะแม่เพิ่นสูงร้อย เกือบ150ตัวนี้ครับ
อืม
แต่ ไอ้เพิ่นเป็นควายดอนพ่อเพิ่นเป็นควายดอน
อืม
ควายดอนก็คือ มันสิบ่ใหญ่ปานควายดำ แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีปรับ พันธุกรรมขึ้นมาให้ไม่ใหญ่ซ้ำควายดำก็มีควายดอน
อืม
ตัวนี้ซื้อมาก็มักตุนโตเพิ่นแล้วก็เพิ่นเชื่อง เป็นท้องอ่างดีหลัง ตรงงามตัวนี้เอาเก็บมาเห็ดแม่บล็อกแม่คอก
อืม เข้ามากะ อย่าลืมเข้ามาเบิ่งเลยครับเด้อ
เขามาเบิ่งได้ครับ เขามาศึกษาได้ เขามาไถ่มาถามได้ บ่ยาก มีให้ยินดี เพราะว่าเฮาเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้อยู่แล้ว
เบอร์โทรเดี๋ยวจะไว้ใต้ลิงก์ครับ
เบอร์โทรก็ 083 296 2400 อยู่บ้านแคมพุงนั่นแหละ ใกล้ๆ เตางอย ใกล้ๆ เอาเตางอย โทรมาก่อนก็ได้ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็มีเท่านี้แหละเนาะ เดี๋ยว
ครับ
หลายฟาร์มจั่งมาเบิ่งใหม่
เขามาเบิ่งครับ เขามาเบิ่ง ครับ เพราะเลี้ยงใหม่มือใหม่คือกันนี่ก็เลี้ยงได้ประมาณปีกว่าๆ ต่อไปเฮาก็สิมีพ่อพันธุ์ให้เกษตรกรเขามาผสมจริงก็มี อนาคตพ่อพันธุ์อีกประมาณ 2 ปี
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณ
ครับ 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 ครับ